หลุมดำสร้างอะไรที่สว่างกว่าซูเปอร์โนวา หลุมดำไม่ได้ดูดทุกอย่างเสมอไป บางครั้งมันกลับสร้างปรากฏการณ์ที่สว่างที่สุดในจักรวาลเท่าที่เราเคยเห็นมาครับ นักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบปรากฏการณ์ใหม่ที่เรียกว่า Extreme Nuclear Transient หรือ ENT นี่คือการระเบิดของดวงดาวที่สว่างที่สุดและยาวนานที่สุดเท่าที่เคยบันทึกมาเลยทีเดียวครับ มันเกิดขึ้นเมื่อดาวฤกษ์ที่มีขนาดใหญ่ เคลื่อนที่เข้าใกล้หลุมดำมวลยิ่งยวดมากเกินไป แรงโน้มถ่วงมหาศาลของหลุมดำก็จะฉีกดวงดาวนั้นให้ขาดเป็นชิ้นๆ เศษซากของดาวที่ถูกฉีกก็จะวนเป็นเกลียวเข้าสู่หลุมดำพร้อมกับปลดปล่อยพลังงานมหาศาลออกมาครับ แสงที่ออกมาจาก ENT นั้นสว่างกว่าซูเปอร์โนวาซึ่งเป็นการระเบิดของดาวฤกษ์ที่เรารู้จักกันมากถึง 25 เท่า การค้นพบ ENT ช่วยให้นักวิทยาศาสตร์สามารถศึกษาหลุมดำมวลยิ่งยวดในกาแล็กซีที่อยู่ห่างไกลออกไปได้ และทำให้เราเข้าใจมากขึ้นว่าหลุมดำเหล่านี้เติบโตขึ้นได้อย่างไรตั้งแต่จักรวาลยังมีอายุเพียงครึ่งหนึ่งของปัจจุบัน ในอนาคตกล้องโทรทัศน์อวกาศอย่างเวราและแนนซี่จะช่วยให้เราค้นพบ ENT ได้มากขึ้น และไขความลับเกี่ยวกับการเติบโตของหลุมดำและการวิวัฒนาการของกาแล็กซีในจักรวาลของเราต่อไปครับ